อืม นี่มาอยู่ข้างเราจะที่ว่าเจริญจงกันค่ะ อันนี้มาอยู่กับช่วง ASMR
อยากให้ฟังค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สลับที่กันเถอะ
ไม่ ไม่หลับ
หลับอ่ะ
ไม่หลับห้ามหลับ พี่รู้ว่านิชาจะแย่งซีนพี่
ไม่ได้แย่งนี่ไง
ไม่รู้นิชาไม่ต้องเลย
นี่ไงน้องอยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยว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 
เย้ห้ามกินก่อน ห้ามกินก่อนถ้าถ้านิชากินก่อนนะ
ไม่ได้กินก่อน เนลล์จังเข้าไป
ทุกคนนิชาแอบกินก่อนใช่ไหม
ตัดผม ไม่ใช่ค่ะทุกคน ย้อนคลิปกลับไปดูได้
เราไป ขึ้นไม่กินไม่ขึ้นมัน
นิชาเดี๋ยวยืมโทรศัพท์ดูสิคำว่า police มันเขียนไงวะอันนั้นไม่ได้ใช้ใช่ปะ
ไม่ใช่
ดูภาษาอังกฤษแป๊บนึง
ของพ่อนิชา มีรหัส
โอ โอลิส
กินแล้ว นิชาตาเข ตาเข
ทำได้ไง
ไม่รู้
มาต่อไปเราจะไปกินนี่กัน เราจะมาสูบบุหรี่กัน ลงช่องกินอีกแล้ว
อืม
ต่อไปจะเป็น
ยุโรป
เค้กนะ
P O R
ไม่มีไส้
น้องอันที่น้อยที่สุด น้องอันนี้
มีไส้นิดเดียวเอง
ไม่เป็นไร
อืม ดีมากเลยทุกคนเนี่ยดีมากเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อย
P O R เดี๋ยวกันนะ L I S
โอ๊ย
ให้แนวเหมือนแหวนเลย
ใส่ดิ
ใส่ไม่ได้ มันจิ๋วหลิวมากอะทุกคน เห็นไหมเนี่ย ในก็อาจจะเห็นว่าโอ๊ยใหญ่จังเลย อืมในก็อาจจะเห็น
เฮ้ยนี่นี่ช่องพี่
อันนี้ซีนของน้องไม่ใช่ซีนของพี่เนว นี่นะคะ อาจจะเห็นว่าโอ๊ยใหญ่จังเลยแต่จริงๆนะคะ เล็กมาก
โอ้ยเล็กจังเลยซะมากกว่านะ
อลิชา
กระเด็น ทุกคนเห็นไหมว่ามันกระเด็น นะ ให้ให้จับดู จับตาดูให้ดีนะ เดี๋ยวเอาใหม่ ทำไมมันไม่หล่นวะ
ทำพร้อมกัน
เดี๋ยว เห็นไหมมันกระเด็น อือหือ แล้วเผื่อกัด
ฮะยังไงคะฮะ
อืม ยำยำยำ เนี่ย ติดอยู่ปลายปาก
อันนี้อร่อยกว่า พี่นกกินไอ้สองแท่งนี้เลย
สาม
ว้าวแท่งนี้เลย
ดี
เราหิวน้ำมากเลยค่ะทุกคน
วันนี้ถ้าก็ไปเอาน้ำตาเรา เปิดอยู่แล้ว
มาให้หน่อย
ก็กดอันตะกี้ไง
จะ
ขี้เกียจนี่หว่า
ไม่ได้ขี้เกียจแต่มันเปิดไม่ได้
ก็กดไอ้ที่เป็นคิตตี้ไง
กดแล้ว
แล้วก็รอไฟ
ติดปะมันจะช้านิดนึง
พี่ขอน้ำด้วย
แล้วทุกคนจะรู้ไหมเราพี่หนูจะเอาน้ำไหนก็น้ำตรงนั้นไง
ไอ้ที่มันติ๊บสีฟ้า เออ พี่มีน้ำอยู่แล้วนี่หว่า
เอ้ามันก็มีภาษาไทยนี่เนวเห็นไหมซับไทยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม
แต่มันเป็นภาษาไอ้ตรงแป้นพิมพ์ไม่ได้ไง ยังไม่ได้ อันนั้นของพ่อ
อ๋อเหรอ ฉันก็เบื่อจริงๆแล้วแกไม่มาเอา
ทอดไข่
อืม
อันนี้ใช่ปะ ฮะ ฮะ ฮะ
อร่อยมากเลยเนาะ
เอาน้ำไหม
นี่แล้ว อื้อ ไอ้ให้ช่วยติด
กินบ้าง
เกิดการไม่คาดฝันนะฮะปากแตก อืม อืมอืมอืม
สองร้อยสิบเก้า
อืมห้าหกยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
โอ้ย
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ
สิบเอ็ดนาที
น้อยมากเลย
ไม่มีอะไร
หมดแล้วบ๊ายบายวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย